เฮ้ยวันนี้เราจะไปไหนกันดีนะอ๋อ วันนี้ไป ป่าดีกว่า อืม เดี๋ยวออกไปใส่รองเท้าข้างนอกแป๊บ เฮ้ยวันนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยแถมต้องออกไปตอนกลางคืน อยู่ๆพี่สาวก็มาบอกก็ไม่รู้ พี่อันนะพี่อันหนูก็ยิ่งกลัวผีเป็นอยู่ทำไมต้องให้หนูไปออกไปตอนกลางคืนด้วยเนี่ย วันนี้ว่าจะนอนเช้าๆไม่ใช่วันนี้ว่าจะนอนแบบ แบบว่า จะนอนแบบ แบบว่าแบบ เออช่างมันเถอะเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวจะไปนาน นี่กี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ตีหนึ่ง กลับก่อนเร็วๆน่ากลัวมาก เข้ามาข้างนอกว่าเราน่ากลัวจังเนี่ยเดี๋ยวขับรถไปดีกว่าน่ากลัว ไม่เป็นไรเขาว่า เขาบอกว่า มันจะมี น้องคนหนึ่งเขาน่าจะเป็นเจ้าของป่าที่นี่แหละ เขาก็เลยแบบ มาเฝ้า ประมาณนี้แหละช่างมันเถอะ มาถึงละ น้องยังไม่เห็นเราเลยอะ แอบเล่นให้ได้ยินเสียงดีกว่า เล่นกระเช้านะคะ ค่อยๆเดินไปนะกลัว เอ้าติ๊กก็มีบันไดหนีแต่เราจะแกล้งน้อง <laughs> แฮ่ พี่สาวพี่สาวคือใครพี่สาวคือใครนี่พี่คนเองที่มาหาหนู อ๋อขอบคุณนะคะที่มาหา หนูอยู่คนนี้ แล้วบ้านหนูมีไหม บ้านหนูเหรอคะหนูก็อยู่แบบนี้ทุกวันนั่นแหละค่ะ อยู่แบบนี้หากินอะไรก็ เก็บตามต้นไม้เอาค่ะเอาเหรอ ใช่แล้วล่ะค่ะ หนูจะกีตาร์ให้ฟังนะคะ นี่ตะเล่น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 วิร้องเพอมากเลยไม่ใช่เล่นกีตาร์เพอมากเลยชอบมาก <laughs> หนูเล่นเพราะเพราะว่าหนูอยู่คนเดียว แต่ว่าหนูก็ยังดีที่หนูมีนางฟ้า อ๋อมีนางฟ้าเหรออุ๊ยแบบ จะแบบอันนี้ก็ แบบนางมันจะช็อกกันไปไหมอ่ะเพราะว่าเรานอนกันเถอะตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะ นอนดีไหมถ้าอยากนอนก็นอนได้ ประมาณนั้นแหละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปเก็บอันนี้มาให้นะ โอเคโอเคค่ะ อ่ะ เฮ้ยมันหล่นนะเดี๋ยวพี่ไปเก็บให้นะ ได้ค่ะ หนูหลบหน่อยค่ะได้ค่ะ ลงบันไดเหรอใช่เลยค่ะลงเลยเลย เก็บดีกว่าไม่อยากลงไปด้านล่างกลัว อืมจ้า พี่แล้วของหนูอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปเก็บให้ ได้แล้วของหนู มามากินกันเดี๋ยวพี่กินก่อนนะ เอาพี่กินลูกหนูอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมันก็กินได้เหมือนกัน เออนี่เรามาเล่าเรื่องกันไหมมาเล่าเรื่องอะไรแบบนี้พี่คะพี่ออกไปตอนกลางคืนก็แล้วกัน ทำไมล่ะเพราะว่ามัน วันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะพี่ ฮะ เราจะออกไปไหนพี่อย่าลืมพกไฟฉายนะคะ เพราะว่ามันน่าจะกลัวแสง อ๋อโอเคโอเค เพราะว่ามันนี้ก็ต้องเช้าอยู่แล้วถ้างั้นพี่นอนก่อนนะโอเคค่ะ ฟี่ โอ้ยลืมปิดไฟ ต้องปิดไฟฉายด้วยไหมเนี่ย ปิดไฟฉายก็แล้วกันแล้วกัน ขอฟี่ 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 ขอ ฟี่ ขอฟี่ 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 ขอ ฟี่ขอ ฟี่ขอ ฟี่ ขอ ฟี่ แครี่ ช่วยด้วย จะคลอดแล้ว ช่วยด้วย เสียงอะไรอะ นี่นี่ตื่นสิไม่รู้มีเสียงอะไรพี่กลัว พี่ไม่นะหนูอยากนอนต่อ น่ากลัวไม่กล้าไป แต่ก็ปวดฉี่ซะด้วย ไม่เป็นไรหรอกลงเป็นเดียว ช่างมัน เอาไฟฉายส่องไปด้านหลังดีกว่าไม่ส่องไปด้านหน้าหรอก ว้ายงู งูมันคืองูอะไรอ่ะ อ๋อเป็นตุ๊กตา ขอฉี่แป๊บ ฉี่ตรงนี้ก็แล้วกันเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นที่ฉี่ สบาย ไปดีกว่า แล้วมาเดินสำรวจตรงอื่นดีกว่าว่ามีอะไรบ้างหรือเปล่า สไลเดอร์อุ้ยเดี๋ยวตัวมันไม่เปียกอ๋อตรงนี้มันจะเป็นพรมแบบพรมแบบ Sister Story อะไรประมาณนี้หรอมั้ง เฮ้ยมันคือตัวอย่างอ่ะ สวัสดี ช่วยช่วยได้ไหมจะคลอดแล้ว เฮ้ยจะไปไหน มาให้ช่วยหน่อยได้ไหม จะไม่ไหวแล้ว มันเจ็บปวดและทรมาน พาฉันไปหน่อยได้ไหม ฉันเจ็บปวดมาก แฟนฉันก็ไม่มี ลูกฉันก็จะคลอด แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยฉันเลยอ้ายมุ้ยสามสามอากาศน่าเย็นไหม หลบ วับขอวับก่อน พระเจ้าช่วยหนูด้วย มีอะไรได้หรอคะพี่ อ๋อ เปล่าไม่มีอะไรถ้าอยากรู้ไปดูในกล้องวงจรปิดก็แล้วกันนะ โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะจ้า หุยน่ากลัวมากเลยอะเมื่อคืนน่ะเดี๋ยวที่เช้าทัน เดี๋ยวพี่เก็บให้นะขอบคุณนะคะ จ้า ตายแล้วเมื่อคืนเจออะไรก็ไม่รู้แต่พี่ลองขอสอยหน่อยนะ ได้จ้ะได้จ้ะ ไปดีกว่าน่ากลัวอยู่ที่นี่หนูไม่ไหว กลับบ้านอุ้ยเมื่อคืนเจออะไรอะแต่เราต้องตั้งสติไม่งั้น เราได้ซี่แง่แง่แน่นอน ค่อยๆกลับค่อยๆกลับ กลับบ้านได้แล้วถึงบ้านแล้ว เฮ้ย กลับบ้านแล้วสุขได้กลับมาสักที ใส่รองเท้าก่อนดีกว่า จะได้ไปเล่นกับน้องกระตุยไม่ใช่ อันนั้นมันไม่ใช่กระต่ายที่แปลว่าเป็นสัตว์เลี้ยงแต่มันเป็น ตุ๊กตา แต่ก็ไม่เป็นอะไรหรอก ก็ทำได้เหมือนกันนะนะ ไปชุดดีกว่า แขวน เฮ้ยนั่นก็หั่นหลดจังเลย เดี๋ยวค่อยเก็บดีกว่า อุ้ย งานหยับจุดเลย อ๋อไม่ใช่สิเรา โบด เราแบบใส่แบบ เราใส่แบบ โหมดนอนอยู่ Acting ค่ะ acting acting เฉยๆ acting นะจ๊ะ ว้าวเล่นอันนี้สวยอ่ะเล่นเกมอวตารโรอวตารเว้ย Free Fire ดีกว่า Free Fire อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ item มี item ด้วยปืน ยิงยิงยิง Oh my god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  จะทำมันได้หรือเปล่า อุ้ย อุ้ยว่าแต่เมื่อคืนมันคือเรื่องอะไรเหรอ มันคือเรื่องอะไรอ่ะ ยังไม่รู้เลย อย่าบอกนะว่า มันคือเรื่องจริงที่น้องเขาบอกน่ะ เฮ้ย รู้งี้เดี๋ยวจะบอกให้พี่นั่นแหละ เดี๋ยวจะบอกให้พี่อันน่ะ ไปบ้างงั้นบ๊ายบายนะคะ ไว้วันหลัง ไว้วันหลังหนูจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูวันต่อวันหรือไม่ก็สามวัน บางวันก็อาจจะถ่ายคลิปบ้างบางวันก็ไม่อาจถ่ายคลิปนะคะบ๊ายบายค่ะ